ลุง มารับดิ มารับดิหกสิบวิ ลุงน้ำ
ครับ
เจอโรนลโดด้วย
ไหน
นี่ไงโรนลโด ครับพี่ จะวิ่ง อะไรหกนับหนึ่ง
มามากล้องมาเม้นมาขวัญมา
นับยังไง โอเคเรียกเรียกแค่พ่อได้ใช่ไหมหนูไม่เกี่ยว
มาเรามาร้านนี้
เท่าไหร่แล้ว
ปิดเหรอ
เอาลูกบอลวางไว้
มาลูกเก่าลูกใหม่ให้มาอยู่ด้วยกันเล่นไป
วันนี้นายนายชื่อ
จับไว้นะจับช่วยกันไว้นะลูกแบบนี้มีทั้งหมดสามลูกอีกลูกหนึ่งอยู่ไหน
เฮ้ยนะไม่เคยเห็นลูกนี้เลย
ไหนเพี้ยนนู่นนะ นะลูกอย่างนี้มีสามลูกนะลูก
เฮ้ยแต่ลูกนี้ผมชอบมาก
ลูกนี้มีลูกหนึ่งนะอันนี้แพงสุดช่วยกันดูแลด้วย
ได้ อะไรเท่าไหร่อันนี้อันนี้ลูกอะไรอ่ะ
แปดร้อย
ยูโรป้าลีก แปดแปดร้อยนะเว้ยระวังนะเว้ยลูกนึง
หกร้อย หกร้อยนะอันนั้นห้าร้อยนะช่วยกันดูแลนะทุกลูกเลยนะ
ร้านซื้อใหม่หรืออันเก่าแล้ว
นะ ใครเจอไปหล่นตรงไหนก็ช่วยกันแจ้งข่าวเลย ก็อยู่แถวนี้แหละแต่ช่วยกันดูได้จะได้รู้พิกัด
โอ้เป้า เหลือง
นี่นี่
ดี
อันนี้แพงสุดสองพัน
ใช่แพงสุดละ
แล้วก็นะจำไว้นะอย่ามาตีอัดด้านหลังนี้นะมึงเห็นน็อตไหม
เออมันบอลมันจะรั่ว
เห็นน็อตไหม
เห็นเนาะ
มันรั่วเพราะอันนี้นะกูเตะใส่ไอ้พวกนี้เตะใส่กูเตะใส่มันก็เลยรั่วมันรั่วเพราะอย่างเงี้ย
ตอนนี้ขึ้นมานำ
นะให้เตะมาด้านนี้เท่านั้นนะ แล้วพวกจะเตะเล่นนะ
ครับเดี๋ยวตอนนี้คุณพ่อ
เออเข้าใจปะ
น้าผมขอลองเตะลูกนี้ก่อน
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนมา เอาไว้ไว้
เลยหลังนี่ไง
เออไว้หลัง
ไป
ต้องซื้อข้อกไว้สำหรับใส่บอล มีข้อกต้องข้อก
แล้ววันวันนี้ทำไมเราเจอหลายอย่างเลย
เราได้ลูกบอลแล้วตบมือ
แปดคู่ น้าซื้อมาหรือน้าบอกว่าบอลเก่าเฮ้ยน้าเขาพอดีเลยแปด
เขาบริจาคเงินมาก็ต้องซื้อ
น้าน้าน้า มีลูกบอลแปดลูกก็ครบกันเลยแปดคน อ่ะแล้วไงต่อ
ใช่
คนละกี่ลูก
เอาก็แบ่งกันไปขายต่อ <laughs> เอาไปเข้าแถวหลังขวัญไป
ลูกน้าลูก น้า ลูกผมสองแสงไม่ไม่ได้
เอาให้นักเตะเบอร์หนึ่งของ อเมริกา
ไปไป
อเมริกาใต้
น้าลูก
อับดุลลาฮี กับอับดุลลาฮี
โอ้ยนะ เอามันมาทำไมอ่ะ
เออเหมือนเดิมอ่ะทำมาเร็ว กลับมา วิ่งกลับไปอีก
ไปเลย เอาเป็นตัวต่อกันครับ
มาต่อเนื่องเลย กลับไปเอากล้องมาก่อน
รองเท้าไม่ค่อยดี
ทำไปลูกทำไป
ขอโทษนะจ๊ะรองเท้าไม่ค่อยดีจ้ะ
เตะบอลเวอร์ก็ยังวิ่งล้มอยู่เหรอไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จริงนะมันได้ ไปตามไปป้อง ป้องรีบๆไป
อันนี้ ซ้ายมาขวาขวาไปซ้าย
เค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 ครับเคครับอันนี้มันทำพวกกันเลยครับพี่ พวกครับใบเหลืองครับสามคนนี้ครับ นี่ครับวิธี
ซ้ายมาขวาเข้ามาซ้าย
เฮ้ยดึบ โอ้ย
ไม่ไม่ซ้ายมาขวา
แล้วก็ขวา
ขวาแล้วก็มาซ้ายเหมือนเดิม
นี่แหละครับ
แก๊ปแก๊ป เออบักจอบในปัญญาเลน
พี่พี่พี่แพ้พี่สองสาม โอ้พี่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 โอ้ขอโทษขอโทษ
เนี่ยเมา เมายา
นี่นี่
แข็งแรงหน่อยลูกแข็งแรงหน่อย
มาที่นู่นไปทางนู้น
ทำแข็งแรงหน่อยเห็นไหมไปเห็นไปทำไหมแข็งแรงอะ
ช่วย นะเมื่อกี้มันทำไม่ถูกเลยอ่ะ
ไปมาเอา
นั่นแหละผมก็ทำแบบนี้แหละ
ซ้ายอย่างนี้เออ เอาทีนี้ทีนี้ทำ เดี๋ยวหยุดก่อน ทีนี้ทำจากตรงนั้นมาแล้วก็ มาวิ่งอ้อมนี้นะ
อ่ะ
อ่าอ่าแป๊บนึงนะขอนาฬิกาก่อน
มาวิ่งอ้อมมามาวิ่งผ่านกล้องนะ ผ่านมาอย่างนี้นะ เนี่ยตัดหน้ากล้องแล้วก็มองกล้องนะ
มองไหมทำไม
เราจะได้เข้ากล้องไงจะได้รู้ว่า เป็นดาราไงเข้าใจปะ
อะไรครับ
ขับไปดิไปเข้ากล้องแล้วนะ เอาวิ่งกลับมา
นี่ไง
วิ่งผ่านกล้องดิอย่าวิ่งหลังกล้องดิ เออไป
เออ
เออวิ่งผ่านกล้องดิไปวิ่งหลังกล้อง
ห้าคนไป
ทีนี้ทีนี้เอาบอลมาด้วยนะทีนี้ ไม่ไม่เอาลูกเดียวก่อนลูกเดียวก่อนยังไม่ต้องใช้เยอะ ทำเหมือนเดิมแต่ว่า ส่งบอลให้กูกูเตะบอลให้ส่งมาให้กู ส่งเสร็จวิ่งรอบกูไปหากล้องแล้วก็ไปเอาบอลจากตรงนั้น เอาทำตัวอย่างให้ดูเออมา
แล้วก็เบิ้ลกลับมาให้นะ
ปึ๊บปึ๊บ ส่งมา วิ่งเข้ามา แล้วส่งขึ้นมา เออ
สามีรามีรา
มานี่ดีโอ้ยง่าวเอ้ย <laughs> มึงดูเขาทำไหมนะ เอามาใหม่เริ่มใหม่ แรงกว่านี้กลับไปใหม่
นี่ต้องแบบนี้
ไม่เอานะไม่เอาไม่เอายอมยอมอย่างเงี้ย
ต้องเอาแบบนี้
a little ไม่เอานะ small ไม่เอานะน้อยไม่เอานะ เออแรงๆนี่ มา จังหวะเดียวเลยไป อยู่ตรงนั้น รอแปรแปรขึ้นมา จังหวะเดียวเลยจังหวะเดียวอย่างเงี้ยเหมือนนี่ด้าเนี่ยเอาป้องทำให้ดูดิ เออเออไป อยู่ตรงนั้น มา
โอ้
เนี่ยไปเอามา
ใครไอ้นั่นใครใครเตะพลาดพี่
อ่ะต่อเลย ทำมีบอลเยอะ นี่เหลี่ยมแล้วว่ะเอาไว้อ่ะ จะไม่ลอก
เหมือนไม่รอดอะมันนิ่มขึ้น
กลับมา มีออกมา มา
เก็บที่หมา
เก็บแล้วไว้ที่เดิมนะ ไปเอาคนนี้อยู่นั้น เย้ตบมือแก๊ปหน่อยตบมือแก๊ปหน่อยเอาไว้เออนี่
ไปสิคะ
ฝันมา
แม่
เดี๋ยวเอาเอาไอ้มินออกก่อน
เฮ้ยแม่
ไปเริ่มใหม่
แม่
ไปมา
ทำไมแก้รองเท้า
เอออ้อมมาอ้อมอ้อมหลังน้ำมา
แม่
ยืน
แม่ แม่
ไปตบมือฝันหน่อยไปมา
แม่ช่วย ปัญญาปัญญา
ปัญญาพุทธสัตว์
ปึ๊บมา
ไม่ได้ปัญญาอ่อน
โอ้ไปเอามาใหม่
อ๋อพ่อ
โอเค
เดี๋ยวเราไปก่อนเราไปก่อนแปะมันตรงลูกแปะมันตรง เอออย่างเงี้ยไปไปเริ่มมาใหม่ ปึ๊บปึ๊บมา ไป
โอ้ มีไร
เดี๋ยวเออ ไปไม่ดีนะไม่ เดี๋ยวเราหยุดก่อนหยุดก่อน
ไหนคะ
เอาใหม่ มึงมาทุ่ม มึงมาทุ่มมาให้เพื่อน เอาไปทุ่มให้เองไปยืนรอ
โอ้ยอีกแล้ว
นี่มาเหมือนเดิมนะ มึงทุ่มให้นะ ทุ่มให้เสร็จนะ ไปอยู่ใกล้ๆดิไกลเกิน ทุ่มเสร็จนะแล้วก็แปะให้มันอย่างนี้ นะแล้วก็วิ่งมาอย่างนี้
วิ่งมาแล้วผมส่งให้
ไปกลางเลยเหรอ
มันก็
หรืออ้อม
มันก็ทุ่มไม้ให้มัน ทุ่มลงพื้นดิ แล้วก็แปะขึ้นอย่างนี้นะอะไรปะ นะ มา
มา
มา ไป ดีดีดิโอ้ยก็แปะขึ้นมาดิเอาไหมให้มันแปะมาดิ
ส่งกลับ
เอาไหมเนี่ยอยู่ตรงนั้นเลย
หนึ่งสองสาม
แปะไป เออไปมาป้อง
นะ ให้คนอื่นมาก่อนเลยมาก่อนเลย
พร้อมคนอื่นพร้อม
มาก่อนเลย
เอ๊ะไปตรงนั้น
มึงเตะไปไหนวะเนี่ย
แปะแปะตรงแปะตรงไปมาแก้มา วิ่งให้มันดีๆลูกให้มันเข้มแข็งเหมือนผู้ชายหน่อยไม่ใช่ตุ๊ดเออมา
จะสี่
เอ๊ะตรงนั้นแปะให้มันตรงเพื่อนแปะขึ้นให้เพื่อนดีๆเออ
เฮ้ยดีว่ะ
เอามือแก๊ปหน่อยมาฟัน
แม่
แม่ แม่
ตั้งใจตั้งใจอย่าเล่น
อย่าเล่นขวาน
อย่าเล่น
ขวานเอา อย่าเล่นเดี๋ยวดี
ไป เอ๊ะนั่นแหละ
เฮ้ย
อีกรอบหนึ่งรอบหนึ่งเอาอีกรอบหนึ่งนะส่งให้มาอีกรอบหนึ่งนะ
ไป
เออตบมือขวานหน่อยเออ
เอ้ย ไอ้ขวาน เก่งจังเลยว่ะ
มาไปมามึงทำได้แล้วมึงยังทำอะไรไม่ได้มึงอ่ะ
ยังขวัญ เจ็บมือเลยซ้นเลยนิ้ว
เออ
กูเตะมาไงวะนิ้วกูสะ
ป้องไปอยู่แทนให้ได้ให้ได้ทำ เออมึงมึงเก่งแล้ว
สู้
ช่วยกันช่วยกันเราก็เป็นสตาฟโค้ชนะให้น้องๆได้
เฮ้ยนะเจ็บเหมือนกันอะ
เออดีดี มา นี่ แม่ เออ
แม่บ้านไหนครับเนี่ย
เอาไปอีกรอบนึงไปอีกรอบนึงเอา ไปเออ
อ้าว
เนี่ยไม่ยังเจ็บอ่ะไปเก็บ
นะ
เก็บ มา เออมา เอ้ยเอาไป แต่มา โอ้ย
โอ้ my god
โอ้ my god
fail เรทเจ็ด
เอาดีนะไปป้อง ป้องไปยืนไกลกว่านี้ดิให้มันแปลไกลดิ
โนแบทเราไม่ผิดนะ
เราไม่ผิดนะคะ
มึงอะ
แม่ไม่ผิดแม่ไม่ช่วยอะไรกูเลย
ทีนี้เพิ่มความยากนะ
นะก็ไม่ผิด
เพิ่มความยากนะ
ฮะ
ตบหัวมันนี่ใจลอย มึงมองอะไรไม่ทราบครับ
มองอะไรครับมองต้นไม้เวลาเอากันเหรอครับ
เออ ไอทีมไอทีมไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะตัดใจซะมันไปมันไปดีแล้ว
มันไปเอ๊ะมันมึงเห็นได้ส่งมาส่งรูปในไลน์กลุ่มไหมเออนั่นแหละมันไปอย่างนั้นแหละ
เตมินายตาวะเก เออดูดูพี่ป้องเป็นตัวอย่างเลยนะ เห็นไหมพี่ป้องไม่มีอาการเบลอเห็นเลยนะ
ไม่มีอาการ
เออนะเพื่อความยากนะ
แต่เมื่อวาน
มึงแปลตรงนี้ นะ แปลเสร็จนะ ให้หันหลังบอลจะข้ามหัวมึงมา
อ๋อเหมือนฟิโฟเดนเหรอ
เออให้มึงให้มึง
เกี่ยวบอล
เกี่ยวบอลลง
ฮะ
ใครเกี่ยวไม่ได้เอาใช้มือจับ เอาโยนโยนข้ามหัวมาดูดิ
จะลองฝึกท่านี้แล้ว
โยนข้ามหัวมาเลย
เนี่ย
ใครทำเป็นนะแต่ถ้าคนทำไม่เป็น เอาโยนมาใหม่คนทำเป็น อย่างนี้ได้ก่อนนะให้รู้ว่าบอลมาก่อนเดี๋ยวค่อยจะใช้เท้าลองดู
โอเค
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
เข้าใจปะอ่าแบ่งปัน
ได้เลย
เอมินามิตาบะเอ ต้องไปไกล
อะไรอ่ะ
นะหนึ่งเหมือนเดิมแต่ว่าจังหวะสอง มึงวิ่งไปแล้วก็มองบอลด้วย นะมาเร็ว ปุ๊บปุ๊บ แต่พี่ป้อง หันหน้าไปหันหน้าไป ไม่โอ้ยทำให้มันดูดิเง่าอีกแล้ว ใครเอา
ก่อน
แก๊ปมาทำให้ดู
หนึ่งเพื่อเราต้องความกล้าหาญ
แล้วมึงแปลเสร็จแล้วใช่ปะมึงแค่หันหลังไปรอบอลมันข้ามหัวมา
แล้วเราก็เอาเท้า
เออ แค่นั้นแหละ
เท้าเลย
ทุกทุกอย่างเหมือนเดิมเข้าใจปะ ไปไป หันหลังไปข้ามหัวมัน ไปนั่นน่ะ
ไม่ถึง
เออแต่ต้องจับให้ได้นะ ใครจับได้คือเก่งหรือว่าใช้เท้าเกี่ยวได้เก่งเข้าใจปะไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่บอลไปแล้วค่อยไปจับให้อย่าให้มันตกเข้าใจปะ
โอเค
อยาก
ลองให้มันตกก่อนเหรอ
เออนั่นแหละมึงต้องเข้าใจจังหวะมันก่อนมึงถึงจะจับแบบแบบโฟเดนได้ นะ
หนึ่งสองสามปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยว skill โฟเดนอยู่เหรอ
หันหลังไปอย่ามองหันหลังไป เออเหลียบไปนึง เออไปตามบอลมา
เตะกันไปอ่ะอยากวิ่ง
ดีๆแรงกูจะรับได้ไหมเนี่ยเออ บอลเลย ขออย่าลืมนะ ส่งเสียงให้นะแล้วหันหลังไปเฉยๆนะแล้วก็เหลือบมองนิดนึงมาอย่างว่ามาอย่างว่าเครื่องบินมาอย่างอ่ะเหมือนมองเครื่องบินอ่ะ เข้าใจปะ
มองแล้ว
เออมา
มีลูกครับบอลครับ
ไปหันหลังไปมองมอง มามายังก็โยนแรงเกินไปเข้าไปไปไปโยนนี่ไอ้ใครก็ได้ไปโยน
เฮ้ยผมโยนแรงเกินไปเหรอ
อ่ามิ้นไป โยนอย่างเงี้ยโยนข้ามหัวคนอ่ะ อีกแล้ว มันก็ส่งมาเบาได้ปะ
ก็ส่งเบาเลย มันติดไซส์เอ้าเฮ้ย เอ้า
โยนข้ามหัวไปได้นะไปมา
ต่อแถวใหม่ต้องต่อแถวใหม่ด้วยเหรอ
ไปเอาไปเอาไปเอาไป
น้าผิดเอง นะได้แซงผมไม่ได้แซงผมอยู่ตรงนี้อยู่แล้วไม่วิ่งแบบบอก
เอามา
ได้
เอาลูกนี้เลยเอา หันหลังไปดิหันหลังไปมาใกล้ๆหน่อย
มาแล้ว
ได้ยังโอ้ไปเอาเลยสองลูก
ลองดูใหม่
เก็บเก็บ หันหลังไป
โยนเบาๆหน่อยก็ได้นะ อย่าโยนแรงด้วย
เออดูเออ หันหลังไปแบบ ใครก็ได้ทำให้มันเนียนๆหน่อยดิ
จับได้ไหมโอเคจับเดี๋ยวลองจับดู
จับดูเอาจับก่อนก็ได้เอาถ้ามันยากเกินนะ ไอ้นี่ก็โยนดีๆหน่อยดิเอาใครก็ได้กูโยนให้
เมื่อกี้โดนหลัง
มานี่คนหนึ่ง
ต้องกูอีกแล้วเหรอ
มาช่วยกันเป็นสตาฟคนหน่อย
ทำไมต้องเป็นกู
ก็ไม่แค่คนอยู่คนเดียว
หันไปเอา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 
เฮ้ย
มาแล้ว
แล้ว เออเกือบได้แล้วเห็นไหมเอาลูกใหม่มา
โอเคแล้วเดินหนึ่งทำ
เอามาเก็บไว้แค่ถือมาเก็บไว้
คนนี้ ไม่
มาป้องมา
ไป ไม่มึงไม่อย่างนั้นอ่ะ ไม่เลย
ป้อง
จับก่อน
มันต้องพอดีเป๊ะเลยมึงรู้แล้วมึงหันแค่หันไปบอลมันจะมาอย่างนี้อยู่แล้วเข้าใจปะ
เอาบอลมาดิ
มึงรอแล้วอย่างนี้เลยอย่างเงี้ย หรือมองก่อนก็ได้มองอย่างเงี้ยวิธียืนนะยืนอย่างเงี้ย ไปข้างหน้าเถอะ
มึงทำอะไรลงไปวะบ้าง
มาแบ่งปันมึงน่าจะทำได้ปะ
อ่ะหนึ่งสองสามไป
ทำไม่ได้แน่นอน
ถ้ามันได้ล่ะอย่าไปดูถูกเพื่อนคนอื่นดิเอาให้พี่สายตาดิ
เอา เนี่ยก็ ก็เคลื่อนที่ไปด้วยลูกเพราะว่าถ้าไม่เคลื่อนที่มันก็ไม่ทันใช่ปะ
เคลื่อนที่ไปด้วย
มา
ไป
เร็วๆอีกรอบนึงจะได้ไปกินน้ำหิวน้ำ
หนึ่งสองสามไป
มา
ผมเนี่ยยังไม่ได้ลองเลย
ไป
เอาบอลมา
ไปไป เอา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 เออ
โอ้
ทำมือไปหน่อยสุดยอดสุดยอดเออสุดสุดสุดเห็นไหมน้องทำได้ไหมพวกมึงทำไม่ได้แล้วมึงอ่ะ
ย
อายน้อง มาฝัน
ไม่รู้มันโดน
ทบดีๆดีให้โดนจังหวะเพื่อนเออ
โอ้ หนึ่งสองสาม
เออ
โดนจังหวะแล้วเนี่ยมันใช้ตรงเนี้ย
เอาใหม่ได้เอา มึงก็ไปยืนชิดเขาเกินเขาจะเขาจะวิ่งมาได้ไหม
หนึ่งสองสามไป
เขาไกลเกิน
ไปดิขวาน ติดเล่น
เออมา
แต่เห็นไหมผมโยนดี
ขอไปตามเอาลูกใหม่มามีนบอกมา
เวลาผมโยนดี
ตั้งใจหน่อย
หนึ่งสองสามไป
เย่ไป เอา โยนไกลไปโทษโทษโทษ อ่ะขวัญมาเป็นคนทุ่มให้ได้เข้าไป
เย้ ไม่ได้ตึกไม่ได้ทำวะ
มาแกมาหนึ่งสองสาม เออไปเอาไปเอาเอานั่นน่ะ เออเกือบได้แล้วเกือบได้แล้วดีดีดีขึ้นดีขึ้นเอาไอ้ป้องทำให้ดูได้มึงอ่ะ แต่มึงต้องใช้เท้าเกี่ยวนะ
โอ้
เออ
โดนเดียว
ถ้าเท้าเท้าเกี่ยวได้มึงหล่อเลยอ่ะ มาออกมาดิปึ๊บปึ๊บ
เรื่องอะไรอ่ะ
มา เออ
บอลมาโอ๊ย มันจะเดินไปข้างหน้าทำไมอ่ะ
มึงจะไปยืนทำนี่อ่ะอย่างเงี้ยไปไปไปเข้าไป
โอ้รอบอลอ่ะ
แบ่งปันเอาขอเนียนๆอีกรอบหนึ่งลูก ไปเอาเอาเอา
ไม่ได้ มันไม่หันหลัง
ก็ได้นะมันเคลื่อนที่ไปด้วยไงมันเคลื่อนที่อย่างเดียว นี้ก็ได้เอาอย่างนี้ก็ได้เอามันจะยากไปถอยมาอย่างนี้ก็ได้นะ
แต่เมื่อกี้
หรือว่าถอยข้างๆอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ขอขอให้ถอยเอานะ เข้าใจปะโอเคนะ มันจะได้มองด้วยไงเข้าใจปะ
มันไม่รู้จังหวะบอลไง
ไป ถอยถอย ถอยไป เออไปต่อไป เอาใครใครจะเทพก็ไม่ต้องมองก็ได้มา เอากูอยู่ใกล้กว่าเดิม ไปถอยไปดิง่าวเอาไหมมึงไม่เคลื่อนที่มาน่ะ มึงแปลแล้วก็เคลื่อนที่มาเลย
เย้หนึ่งสองสามไป
เอาใหม่เอามาเปะเปะไม่เป็นสิมึงอ่ะ
เอาก็มันส่งให้ผมแบบ
เนี่ยโทษคนอื่นแล้วโทษปี่โทษกลองแล้ว ฮะ
ผมวิ่งไปตรงนู้นเลย
มึงอย่าอ้างหุบปาก เนี่ยอีกแล้วโอ้ยเบอร์ตกหัวดิตกหัวดิ
นี่ขอตัวแบบนี้
สมาธิดิมึงส่งเสร็จแล้วมันก็ต้องเคลื่อนที่ส่งส่งปุ๊บเนี่ยถอยหลังมาเลยลูกถอยหลังมานะเข้าใจปะส่งเสร็จถอยหลังมาอย่าไปยืนเหม่ออย่าไปยืนมองไอ้ขวัญไอ้ขวัญมันสวยตรงไหน
ไอ้ความดีหน้าตาเด่น
เออไอ้สวยขวัญไอ้ขวัญมันสวยมากูอยู่นี่ไปหนีหนีหนีไปเอา
เขาส่งเบาแล้วนะ
เอาคนอื่นมาเสียเวลาไอ้ชิบหายเอาแก๊ปมาอย่าลืมนะลูกแปะพอดีเออถอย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 ไปไปถอยถอยเอาบอลเออเนี่ยนะอย่างนี้นะดีดีดี
นะต้องใช้เท้าอ่ะ
นักเรียนดีเด่น
ได้หมดได้หมดได้อกมึงใช้หำจับก็ได้
เอาเข้าเสื้อ
ได้ได้มา
เอาเอาเข้า ห้องเอาเข้าเสื้อได้เหรอ
เป็นโอ้ยสอนแปลหมดแล้วป้องทำเพื่อนดูดิแก้ตัวไหมมึงอ่ะเนี่ยใช้ความรุนแรงแล้ว
ด้วยอย่ากลับมาใหม่นะ
มาถอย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 เอาไม่เอาไม่
โอ้
มึงยังไม่ถอยเลย
เจอเต็มแต่
เอาดิเอาบอลมาถอยแบบแบบผู้เชี่ยวชาญที่แบบโปร
น้ำเมื่อไหร่จะได้กินน้ำอ่ะ
เดี๋ยวอีกรอบนึง
ทำให้มันเสร็จกันนี้ทำให้มันได้
มึงอย่าทำให้มันได้มึงมาถอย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 เอออย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ยนะไปผ่านไปกินน้ำ
เย้
มาคนคนไหนผ่านแล้วไปกินน้ำได้ใครไม่ผ่านไม่ให้ไปกินน้ำ
อ่ะ
มันไม่ได้ยากเลยมา
ยากที่สุดในโลก
ไปตามลูกมันมา ยากตั้งแต่เริ่มแล้วเนี่ยมาเออไปถอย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 จับไม่ได้เออไปไปกินน้ำไปเอาบอลมาไปกินน้ำแก๊ปมาผ่านแล้วไปกินน้ำไปแก๊ปมึงจะใช้ส่วนไหนจับนะมึงเป็นผู้ชายแล้วมึงต้องใช้ห้ามใช้มือจับนะเข้าใจปะมึงไปแก้ตัวใหม่ให้แบ่งปันเอาใหม่แปะใหม่แปะขึ้นอากาศดิเออเดี๋ยวมาสลับขอนให้ไปทำด้วยไปเออดีไปไปไปกินน้ำเอ้ยได้มึงต้องได้ไหมอายเขาเด็กเก่ามึงอ่ะไปเนี่ยไปแก้ตัวใหม่แก้ใหม่แก้ใหม่สองตัวนี่ไปเข้าแถวไอ้บี้ออกมา เดี๋ยวเพื่อนหิวน้ำเนี่ยเสียเวลาพวกมึงเนี่ย มามีมา ตั้งใจเออไป ถอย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 
เธอจะเธอจะ
เออไปกินน้ำ มาที่เหลือ
เย็ ในที่สุดก็ทำได้
มีแต่พวกกาก มา ไป ไปไป เออไปไปกินน้ำไป <laughs> กดดัน เออมา ได้ดิพอดีน้ำหนัก เออไปถอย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  อู้อ่าได้ได้ไปไปครับ มา แปลใหม่ลูกแปลใหม่แปลใหม่ แปลมันขึ้นขึ้นอากาศเงี้ยให้ขึ้นอากาศเงี้ย เออ มา มา เดี๋ยวเราสามคน <laughs> พวกกระจอก มา ไป ไปไหม เออไปกินน้ำเอาขวัญจับแปรไม้นะแล้วก็ไปทำ
ฮะ
เองก็จับแปรมาแล้วก็ถอยไปออก
เป็นไงอ่ะ
แปรธรรมดาเนี่ย แปรไม้นะ โอ้ย เอาลงพื้นก็ได้เอาเอาลงพื้นเอาลงพื้นก็แปรไม้นะเหมือนทำให้ตัวเองอ่ะ ไม่เอาเอาวางเอาให้มันกระดอนอ่ะ แปรอย่างเงี้ยแปรอย่างเงี้ย แปรอย่างเงี้ยสอน ไปข้างหน้าเอาเอาเอาขึ้นลงแล้วก็แปรไปข้างหน้า ให้บอลมันโค้งเหมือนเพื่อนอ่ะ เอาแรงๆแบบนี้เลยเนี่ย เนี่ยเออฟาดมา เออไปถอยไป เอาเอาลง เออไปกินน้ำ